สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Playครับ วันนี้เราจะมารีวิว
สกุชชี่
กุชชี่นะครับ
สกุชชี่
กุชชี่
มีตัวอะไรบ้างครับ
เค้กนกฮูกปลาวาฬใช่ไหมเนี่ย
เอานกฮูกเอานกฮูกให้แม่ดูยื่น
ใช่ปลาวาฬเนี่ย นกฮูก
วางก่อนแล้วก็อะไรตัวอะไรเอายื่นไป
เค้ก
เค้กยื่นไป
เค้กเหมือนเพื่อนชื่อเชเลย
วาง แล้วก็ อะไรน่ะตัวสุดท้ายน่ะ
ปลาวาฬแล้ว
ใช่ปลาวาฬไหมหรอก
อะไร ปลาวาฬ
อ้าวแกะกันเลยครับ
เอามาแกะ
แกะกันเลยเค้กก่อน เทปใสอีกอะ
ใส่
ไหนหมุนซองให้ดูหน่อยครับยี่ห้ออะไร อันนี้เป็นยี่ห้อซองเนาะ
เหรอ นี่เอาออกเลย
เฮ้ย เค้กโอ้โหเค้ก
เดี๋ยวเอาเค้ก
หมุนให้ดูหน่อยครับ
ข้างล่างมีอะไรบ้าง
หวาน
จริงเลยอะอยากกินอะ อยากกินยังไม่ถึงวันเกิดเลยอะ เมื่อไหร่จะถึงวัน
Happy birthday to you
เกิดอะพ่อ
นะฮะ
เมื่อไหร่จะถึงวันเกิดเช
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว บีบกันเลยอันนี้จะสโลว์ไหม
กลิ่นดมกลิ่น
โอ้
สโลว์สโลว์สโลว์
สโลว์
สโลว์
หอมดูสิกลิ่นอะไร
ดมมันหอมไหม
กินเหมือนอะไร
หอมนิดหนึ่ง
หอมนิดนึง
กลิ่นอะไร
เอาบีบให้ดูหน่อย
สโลว์
สโลว์เร็วไปหน่อยเนาะ
ใช่สโลว์เร็วไปหน่อย
พ่อบีบเลยดิ
อันนี้เร็วกว่าอีกอันนี้เร็วกว่าอีก
เป็นไงต้องมือพ่อต้องมือพ่อมือใหญ่ๆบู
อยากกินเค้ก
อันนี้สโลว์เร็วไปหน่อยเนาะ
เร็ว
ใช่อันนี้เร็วกว่าอีกแม่ดู
มันต้องสโลว์ช้ามันถึงจะดี
แม่อันนี้เร็วกว่าอีก
ครับเดี๋ยวมันโอเคเดี๋ยว
เลยเฮ้ยปล่อยว้าว บุ๊บ ปล่อยเลย
น่ากินเนาะ
ว้าวสตรอเบอรี่
ข้าตัวเล็กข้าจะพองเป็นตัวใหญ่ ตู เหมือนสไลเดอร์ยุบเลย
ไหนนี่ไหมไหนแม่ดูสิ
แล้วก็เป่าลม
ไหนแม่ดู โอ้นิ่มมากเลย
แกะนี้กันเลยค่ะ
สตรอเบอรี่
แกะนี้กันเลยนะพ่อ
สีฟ้าขาว
พ่อแกะนี้เลยนะ
โอเคครับ
โอ้ย
อะไร
รอบนึง
วางไว้
เค้ก
ต่อไปสิตัวอะไร
ต่อไป
ใช่ปลาวาฬไหมน่ะปลาวาฬแหละ
ใช่
แกะได้ไหม
โอ้โหมีกระดาษอะ
ไหน
พวงกุญแจได้อัน
แกะยืนแกะ นี่ไว้ใส่กระเป๋าก็ได้
นี้ยี่ห้ออะไรดูสิ
ใช่ ยี่ห้อ
อย่าใกล้มากครับกล้อง
ไม่มีอะยี่ห้ออะไรไม่รู้ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ปลาวาฬ
ว่า
ใต้ท้องเป็นรูปหัวใจ
ให้เชแกะเลย
ไหนอะ ด้วยแกะเลย แกะเลยนี่ ได้แล้วปลาวาฬ ปลาวาฬนี่ปลาวาฬ
เป็นแกะ
มีเขาด้วยปลาวาฬอะไรเนี่ย
หันหน้าให้ดูหน่อยครับ
มีเขาด้วย
หันหน้าให้ดูหน่อยครับ
ปลาวาฬอะไรเนี่ยมีเขาด้วย ไหน
หอมไหม
อันนี้หอม
หอมใช่ไหมเนี่ย ลองบีบดูสิทีนี้จะสโลว์ไหม
อันนี้เชฟว่าเร็วไปหน่อยนะ ฮึบ
อุ้ย เร็วมาก
วานหางตั้ง
ไม่ค่อยสโลว์เลย
ฮึบ
ไอ้ตะกี้เห็นปลาวาฬหางตั้งเท่
ปลาวาฬหางตั้ง
ก็ดู เงี้ยว
ปลาวาฬอะไรเนี่ยมีเขาด้วย
ปลาโลมา
เร็ว
เชชอบสโลว์ช้าหรือว่าสโลว์เร็วๆ
ปลาวาฬ
ฟโล ช้า
เดี๋ยวคอยดูตัวสุดท้ายมันจะช้าไหม
มาดูสิ อ่ะเทียบเบียร์นั้นสิ
ใคร หนึ่งสองไป
หนึ่งสองสาม มันก็เท่ากันเลยแต่อันนี้มันใหญ่กว่า
อืม
ให้อีกรอบสิ หนึ่งสองสาม
สอง
เฮ้ยหนีบหางมันไว้อ่ะเชียร์ลองเบียร์อันนี้พ่อเบียร์อันนี้ อ่ะ มันหน้าแบนหมดแล้ว อ่ะ หนึ่งสองสาม
ฮึบ
วึบ
ลองอันตัวสุดท้ายสิ
อันต่อไปตัวสุดท้ายนกฮูก
โอ้สีชมพูเลย
เชไม่ชอบสีชมพู
สีหวานแหวว เชชอบสีอะไร
เขียว
สีเขียว
ก็มันมีสีฟ้าสองอันแล้วลูกสีเขียวไม่มีนะครับ
นกฮูก
หมุนให้ดูไป
นี่นกฮูก
เฮ้ยนกฮูกกลับหัว
เฮ้ย นกฮูกค่ะ
หมุนดิ
ค่ะโอ้ยโอ้ยปิวปิวปิว
เอาลงไปเลยก็ได้
นกฮูกหมุน
เสียงนกฮูกร้องเหรอ
ลงไงนะ
บีบกันเลย อ๋ออ่ะบีบสองอันเลย
เดี๋ยวลองบีบนกฮูกก่อนลูกทีละตัวลูกทีละตัว
ไวกว่าเก่าอีกคอยดูนะ
อ๋อนกฮูกตาโต ไหน
ดมดูสิลูก
อันนี้หอมกว่าทั้งสองอัน คอยดูนะแม่มันไวมากเลย
มันยังลบ
ใช่ลบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ เนี่ย
เอาบีบให้ดูอีกแล้ว
บีบ
อันนั้นเขาเรียกว่าขยำแล้วลูก
ขยำ บีบแบบเนี้ย
แปะ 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 โอเค นี่ นี่ แปะ
แปะ แปะ
แปะ
กระไวมาก
เดี๋ยวพ่อ ให้ดูอะไรเลยนี่เด้อพับมางี้ เหมือนฟันคนนี่
เป็นฟันเลยอะ
ฮะ นี่ สวัสดีครับ
เฮ้ยไหน
อย่าลืม กดติดตามให้เช เชฟด้วยนะครับ
ไหนต่อดูหน่อย
นี่ ให้ดูได้ สวัสดีครับ ผมแก่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายเป็นเค้กนะครับจากเป็นฟัน ฮืด ชึ่ง
โอ้ยทับปลาวาน
ไหนน้องพวกทำอะไรวะ
อันนี้เอาไปห้อยกระเป๋าได้เนี่ย
โอ้โหนี่ โอ้ย
ปลาวานอะไรมีเขา
บีบให้ดูก็พอเปียะ
ตัวนี้
บีบข้างหน้า
โอ้ย
ขยำบีบเอาบีบสวยๆ
พ่อขยำนะ
เยอะ
นี่ เค้กอะไรเอ่ย โอ้
ปลาอะไร
เฮ้ยผิดด้าน แล้วลองปลาอยู่ในเค้กดูสิ ไปก่อนนะบูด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 
เฮ้ย เฮ้ย
เค้กกินปลา
งับ
งับงับ
งับ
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 ปลาพ่นพิษ หายตัว
คอยดูนะปลากำลังจะดำน้ำ ปลาดำน้ำ ปลาดำน้ำ
ปลาหายแล้วปลาดำน้ำหาย แล้วก็บินมา เข้าไปไม่ได้ดอกตัวมันใหญ่
ใช่ นกฮูกบินมา เกาะตรงนี้ บาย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 
เริ่ม
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นกคู่จมน้ำคอยดูนะเพราะนี่ นกคู่จมน้ำนกบินมา ก็โอ้ จมน้ำ เงาด้านนี้ ปลาวาฬกระโดดจูบเติม
มันบีบแนวนี้ด้านนี้เด็ด
ชิว ปิว เฮ้ยเด้งดึง ไอ้สปริงเด้งดึงพ่อ ดึง
ให้มันเลื่อนสุดก่อน
ดึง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 
มันบีบแรง
ดึงดึง
อีกรอบสิเดี๋ยว
ดึง
นี่
ดึงดึงดึง
อีกรอบ
ดึงดึง สโลว์
ดึงดึงดึง ดึงดึงเลย ดึงดึงไปเลย
แต่เค้กเนี่ยสโลว์ช้าอยู่เนาะ
เค้กมันใหญ่ นี่มันเป็นพวกตัวเล็กๆมันเล็ก ถอยหนึ่งสองสาม ดันนกฮูกดันนกฮูก
ดึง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 
ดันนกฮูกตะกี้ให้มันดันนกฮูกตะกี้
ดึง ดันนกฮูก ดันนกฮูกตื้อ
มันดันให้สุดเลย
ดัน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 
ดู สตรอเบอรี่มันดัน
ดัน